สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาเตรียม
น้ำมันมีอย่างไรอ่ะ
ออเดอร์ผลไม้ออนไลน์ บ้านน้องจูเนียร์นะคะ
เอาน้ำมาค่ะ
วันนี้แตงโมดูค่ะ
นี่หน่อยก็มีอ่ะ น้ำมันอะไร
แตงโมหวานหวาน
น้ำบ้านนะกะ
ขอโทษนะคะ สับปะรดด้วย วันนี้มีสับปะรดด้วยนะคะ แม่แม่ดูค่ะ สับปะรดเยอะมากวันนี้
นี่ครั้งจะได้กินสับปะรดแล้วนะตังไอ้มอน
ดูค่ะ
บอกเอาไปให้มอน มอนตังกินกี่ก็ไม่โทรไปถาม
สับปะรดให้น้องช้างค่ะ
เดี๋ยวน้องช้างจะได้กินสับปะรดสับปะรด
น้องช้างจะได้กินสับปะรดแล้ว แล้วก็แตงโม
แตงโมหวานหวาน แตงป่าแดงแตงโมซิ่ง
นี่ค่ะ
กูกับแปรคนเดียวกูเนี่ยโอ้มัน
มัน มันลุกมามันหามามามาร้านชั่วโมงบอกว่าไม่หยอก
ยาว มาเจ้าเจ้าก็กี่พ่อการนะ
วันนี้เรามาเตรียมออเดอร์นะคะ ออเดอร์ผลไม้ออนไลน์บ้านน้องจูเนียร์วันนี้มี สับปะรด แตงโม ฟักทอง ขนุน กล้วย มะม่วงเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ ผลไม้หลายอย่างมากค่ะวันนี้ ดูค่ะ พ่อจ๋าน้องจูขนอย่างเดียวค่ะ เก็บเอาเก็บเอา
ไม่ระวังเลย
ค่ะ
พลิกไป
ท่านใดอยากร่วมทำบุญ
ไปบ้านมาหน้ามา
เลี้ยงอาหารน้องช้างนะคะ สามารถจองออเดอร์ได้เลย ตะกร้าละหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
นี่ก็ได้
ตะกร้าละหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ นี่ค่ะ
อาบ้าน
ดูค่ะ
โอ้บ้านโดนหมูนั่นลูกเฮ้ย ฮะประมาณนี้การว่าปีห้ากูอ่ะ
เยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้
ก็ดูพัดมาเต้าหน่อยว่าได้
ตะกร้าละหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ
โอ้รอไหน
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่
โอ้
จองแล้ว ก็สามารถแจ้งสลิปแม่ควานได้ทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ สามารถแจ้งสลิปแม่ควานได้ทาง ไลน์ เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้เอาสับปะรดด้วย แล้วก็แตงโมด้วย
เออเออนะว่านี่นะ
ตะกร้าละหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ท่านใดอยากร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างบ้านน้องจูเนียร์ก็สามารถจองออเดอร์ได้เลยตะกร้าละหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
เอามาบอกว่า
นะคะ ท่านใดที่จองแล้วก็ขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาตลอดปีค่ะ คิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกประการเลยทำบุญกับน้องช้างกันนะคะ ทั้งอิ่มท้องน้องช้างอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญอิ่มใจด้วย แล้วก็น้องจูก็จะได้ มีเงิน สมทบทุนสร้างบ้านส่วนหนึ่งด้วยจะได้มีบ้านเป็นของตัวเอง น้องๆอิ่มท้องด้วยนะคะ วันนี้เรา พ่อจ๋า ขนไปเยอะเลยค่ะ ทั้งสับปะรดทั้งแตงโม เพื่อ ลูกๆที่รออยู่ รอแล้วก็ รอพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ ใจบุญ ช่วยอุดหนุนสมทบทุนอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตะกร้าละหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ